ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Minecraft อยู่กับ Minecraft โลกใบนี้เป็นของผมนะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ผมตั้งขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ ใช้ชีวิตในโลกของผมยังไงก็ได้ <laughs> อ่ะ ก็ จด spawn chunk พิกัด spawn chunk ไว้ก่อน จุดเกิดนั่นแหละ แต่จริงๆไม่ต้องจดก็ได้ มันจะมีวิธีหาอยู่ก็คือ drop ของจาก DN เข้ามา DN เรา คงไม่ได้ไปตอนนี้ <laughs> จดไว้ดีกว่านะครับ ในเวลาที่มันจะต้องถ่ายโอนของเข้ามา จากโลก DN อ่ะ คือก็ มันก็จะออกเข้าสู่พิกัดนี่แหละ มันก็จะมาพิกัดนี่แหละ แต่ใน Nether จะออกในตามประตูเลยเฮ้ย โอ้ โหมีถ้ำอ่ะ แต่เราก็คงไม่ลง ตรงนี้ก็มีถ้ำเหมือนกัน มืดมาก ตอนนี้เราทำได้แค่สำรวจไปรอบๆ ใน part แรกนะครับ part 2เราจะลงเหมืองกัน คือ ถิ่นพักอาศัยเราก็คงเป็น บริเวณนี้แหละ คงไม่ไปไหนไกลหรอก เพราะว่ามันคือ spawn chunk ไง แล้วก็สำรวจหาหมู่บ้านแถวๆนี้ก่อน มันจะมีไหมหมู่บ้าน โอ้ นี่ก็มีถ้ำ part แรกก็ไม่ควรวิ่งนะ <laughs> ก็เราก็วิ่งไปแล้วอ่ะ ก็วิ่งไปเลย ไม่เป็นไร ตรงนี้อาหารมันก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอก มันมีวัวตรงนู้นอ่ะ มันเป็นจุด spawn chunk ตอนนี้เหมือนจะกระตุกเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงกระตุกขนาดนี้ ตรงนี้เนี่ย เป็นใต้เป็นตีนเขาใช่ไหม ตรงนั้นก็มีลาวา เหมาะที่จะทำบ้านซะเหลือเกิน แต่ <laughs> ใครจะไปทำแล้ว ทำบนภูเขาดีกว่า ปีนขึ้นลงยาก กลับไปที่เดิมอะไรดีละ ในจุดนี้เราเดินสำรวจไปดีกว่า เพราะว่า ถ้าเจออะไรก็ ค่อยมาเก็บเกี่ยว สมมติเจอรังผึ้งเนี่ย เจอเดินไปแล้วเจอรังผึ้งเนี่ย ก็ ปล่อยไว้งั้นก่อน เวลาหาทีหลังจะไม่ต้องมาหาอีกรอบหนึ่ง อุ้ย นี่ถ้ำใหญ่มาก เมืองใหญ่มาก เดี๋ยว เอาไว้ตกแต่ง <laughs> ตรงนี้ก็เหมือนกัน มีต้นไม้ด้วย มีฐานด้วย เฮ้ย เดี๋ยวเราขุดฐานตรงนี้ดีกว่า ก็ลงไปเลยดีกว่า ไม่มีตัวอะไรโผล่มานะ เฮ้ย ทำตัน ไม่เป็นไร เฮ้ย ดีแล้วที่มันเป็นถ้ำตัน ขุดตรงนี้สัก3อัน เราขุด เราก็จะตกแต่งมันอยู่ดีอะ <laughs> ตรงเนี้ยเหมือนจะทำเป็นเหมืองทางลงเหมืองอะไรแบบเนี้ย แบบ จุดเหมือง ขุดเหมืองของเรา แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันตันตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราก็จะระเบิดมันลงไปเลย คงไม่ใช่เร็วๆนี้ ก็ จะมืดแล้วนี่ ใช่ จะมืดเนี่ยเหรอ เหมือนยังไม่มืดเลย ถ้างั้นก็ ฆ่าแกะกัน ทำที่นอน คืนแรกก็ต้อง นอนด้วยแบบที่ไม่มีบ้านก่อน เป็นคนไร้บ้านก่อน <laughs> การจะเป็นเจ้าของโลกก็ต้องเป็นคนไร้บ้านมาก่อน อันนี้แกะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ก็ ขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่า มันห้ามไม่ได้จริงๆเรื่องพวกนี้ <laughs> หิว ปุ๊บไม่เกิด โอเค เราได้เตียงละ ตรงนั้นมีไฟน่าจะมีลาวา เราไปดูด้านล่างกันเถอะ โอ้ มันตอนนี้เป็นทะเลนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับ คงต้องทำเป็นท่าเรือ <laughs> ซะมากกว่า คงไม่ได้สร้างอะไรกลางทะเลหรอก ตรงนั้นมีลาวา ก็มีลาวา ตรงนี้มีถ้ำ น่าจะลิงก์ไปกับตรงนู้น แล้วก็ตรงนี้ ลิงก์กันใช่ปะ ใช่ มันลิงก์กัน แต่ตรงนี้น่าจะดิ่งยาวเลย เดี๋ยวไม่เป็นไรเราถมได้นะ ด้านใต้นี้เป็นพอสูง น่าจะเป็นไบโอ ดิสเลต เป็นโพรงของดิสเลตอะไรไอ้พวกนั่นเลยนั่นแหละเขาเรียกอะไรไม่รู้ เรา ตั้งถิ่นฐานกันตรงไหนดี ตอนนี้หิวแล้วเนี่ย ตรงนี้มีหมูด้วย อ่ะงั้นเราไปตั้งริม หาทะเลนู่น โอเค ตรงนี้มีถ้ำ ตรงนี้ ปึ๊บ ก็ด้วยความหิวนะ ยังไม่อยากกินอ่ะ อยากจะเผาอาหาร เดี๋ยวฟาร์มเราก็ทำไว้ทำ part 2 part 3ดีกว่า โอเค ถ้างั้นตั้งถิ่นฐานกันตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> โอเค แล้วก็ได้แบบที่นอนที่แบบ ดู เล็กแหละ ใช่ นอนได้ แต่ก็ ยังไม่ค่ำสักหน่อย ใส่ shader แล้วมันดูสวยขึ้น ถ้าใครแสบตาก็ ขอโทษด้วยครับ ผมรู้สึกติดลมกับ shader แล้ว เหมือนไม่มีมันแล้วแบบมันรู้สึกแปลกๆอะ เรา save แล้ว สาหร่ายก็มีนะ ดำไปเก็บสาหร่ายก็น่าจะยาก <laughs> น่าจะโดน ถ่ายเดนอัดหน้าก่อน ไม่มาตรงนี้ เอ้า เรา ยังไม่หิวข้าว เอ้ย เรายังไม่หิวก็บ้าแล้ว เราหิวข้าว เดินช้า จะบอกว่ายังไม่กินข้าว ในตอนนี้เราก็ไปขุดเหล็กมากันนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ เอาไปทำไว้นั่นกัน เราจะทำถังน้ำกัน ตักน้ำทำฟาร์ม มีทำตรงนี้ด้วย <laughs> ตอนนี้ผมก็ได้เคลียร์พื้นที่ออกหมดแล้วนะครับ <laughs> ซึ่ง เอาแค่เล็กๆพอนะครับ ย่อมๆ เพราะว่าเราไม่ได้ทำฟาร์มอะไรใหญ่ขนาดนั้น เราจะทำฟาร์มข้าวไว้ทำอาหารส่วนหนึ่ง แล้วก็เราจะแบ่งสำรองอีกก็คือ เอาไว้เลี้ยงสัตว์อีกส่วนหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ จะมีสี่พื้นที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้แหละ แล้วก็ เดี๋ยว ตักน้ำมาก่อน ทำไมเราไม่ทำน้ำแบบ ขี้เกียจไปตัก โอเค แล้วก็ไปตักอีกครั้งหนึ่ง อ๋อ ข้าวไง อ่ะ เอ๊ะ ตรงนี้เปล่า ไม่ใช่ สอง สาม สี่ พังแหละ คราฟใหม่ก็ได้ โอ้เท่านี้ก็ เอาเป็นว่าเอาเท่านี้แล้วกัน ก็ถือว่าใหญ่พอควรแล้วแหละ <laughs> คือเราปลูกแค่21ต้นเอง เราปลูกไม่ได้เยอะอะไรมากหรอก เพราะเรามีแค่นี้ ได้แค่นี้แหละ เพราะว่าเรา น่าจะข้ามเกาะไปตัดไม้ตรงนู้นกัน เพื่อเสริมทรัพยากรเกาะเราดีกว่า ก็เก็บ sugar cane ไปปลูกที่บ้านเราด้วย เฮ้ยอะไรเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสียง เฮ้ย หึ อุ้ยไทเดนเฮ้ยไอซอมบี้น้ำ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่เอาดิอย่าพึ่งดิ จะตอนนี้เหรอเพื่อนอย่าพึ่งของเราไม่มี Trident ตี damage น่าจะเข้า9ป่ะคือเราตีตอนนี้ไม่มีอะไรหรอกไม่มันก็ไม่ drop หรอก ถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้เพราะมันเอาไปทำอย่างอื่นได้ อย่างเช่น quest หรืออะไรแบบนี้แบบ achievement ไม่ใช่ quest นี่ <laughs> เล่นเกม MMO บ่อยเกินไป มันก็เลยแบบ ติดคำว่า quest อะ จริงๆมันคือ achievement นะครับคือ การที่เราปา Trident ที่มี Enchant Channeling ใส่ NPC มันก็จะสำเร็จ quest ทำให้แม่ไอ NPC กลายเป็นแม่มด ใช่ มัน ผมอยากได้มาก เอ๊ะ Guardian เหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ ปราสาทอยู่ตรงนู้น เฮ้ยใกล้บ้านเราขนาดนี้เหรอเฮ้ยอย่างนี้ก็ดีดิ ไปกับเชดเดียนไม่เชดเดียน <laughs> รู้สึกพูด Guardian แล้วลิ้นพันเป็นเชดเดียนแหละ จะพูดว่า shader โอ้โหเป็นเชดเดียน ได้ไง มันก็คือ ผมจะใส่ shader กลับเพื่อความสวยงามมัน ตรงเกาะนี้ก็ ทรัพยากรก็ไม่ได้แย่นะอย่ายิงกูเฮ้ย โอ้โห เราไฟกับมันไปก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นมาหรอก เพราะว่ามันยังไง โอ้มันก็กว่าจะ drop อ่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่มันจะ drop ได้ โอเค บางส่วนก็เก็บกลับ กล่องไป แค่นี้ก็ ช่วงต้นก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อน ดอกไม้เก็บไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าเอาไว้ทำของล้อม Ender Chest เอ้ย ไม่ใช่ Ender Chest Shulker Box ผมคงปลูกไว้ ไม่ ไอ้นี่มันหลับ ไม่เก็บไว้ในกล่อง มันรก ก็ ในส่วนของคลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละครับ ก็ เอาเป็นว่าก็จบคลิปไว้เพียงแค่เท่านี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปแรกก็มีข้อผิดพลาดอะไรเยอะมากมายก็ขออภัยด้วยนะครับ สืบเนื่องจาก ก็เสียงรอบข้างด้วยบางประการหรือบางครั้งบางคราวทุกคนจะได้ยินเสียงรถก็ ขออภัยด้วยนะครับ คือมันเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้นะครับ <laughs> เอาเป็นว่าเจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ไว้เจอกัน บาย